แล้วบ่กุ้มบ่หุ่มแบบบ่พออยู่พอกินน่ะเด้เพิ่นก็ลิ้นก็กินไปสินะ
โอ
โดย
ข้อยก็เลย้หอบลูกข้อยนี่มาหาเอื้อย
โดยโดยโดย
โดย
มาแล้วเอื้อยก็บ่มีข้อยก็ไปอาศัยเอาอาอยู่
โดย
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเพิ่น
โอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนหรือว่าจะเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวาสนา Channel อีกแล้วเนาะพี่แม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวาสนากสิมาเปิดใจสาวแม่ฮ่างอยู่บ้านคอนเต้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังไม่ได้เคยเปิดใจจักเทื่อสาวาสกสิมาเป็นคนแรกด้วยแหละพี่น้องเลย กาก่อนสิไปติดตามรับชมกับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสในเด้อกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวาสได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็สิไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องว่าเอ้ยขึ้นซื้อแนวใดเนาะพี่น้องเนาะสาเหตุเป็นมาแนวใดก็จะได้ไปติดตามรับส้มแล้วก็ไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องไปสอบถามน้ำกันพี่น้อง
หาเพื่อนเพิ่น
เฮาก็มาฮอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เห็นพ่อพี่น้องเลยเนาะ
ก็ขึ้นมาเกี่ยวคอรับจ้างมานี่นะพี่น้องเอ้ยเฮาก็นำมาบ่งขึ้นรับจ้างเลยพี่น้องเอ้ย
มากับทีมงานคือเก่าพ่อพี่น้องเลย
มาทีมงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีพ่อน้องพ่อหน้า
น้องวาสนาโดย
สบายดีน้องพลอย
น้องพลอยสบายดี โดย
ก็สบายดีเนาะสบายดีเอื้อย
มาทีมงานเฮาสบายดี
โดยสบายดีมาทีมงาน
นี่เนาะทีมงานเฮา
โดยสบายด
ลูกขึ้นกันนอนีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นอน
โดยลูกก็นอนเนาะ
ลูกขึ้นนอน
เด้อ
แอบลูกนอน
ขออนุญาตถามชื่อเสียงหน่อยเด
อัน อันนอนลง้นอนลง
อ ขออนุญาตถามชื่อจังใดเนาะ
จะซื้ออย่างเด้
ชื่อจอย
โอ
ชื่อจอย้เนาะ
โจ
ซื้อสาวจอยเนาะ
อายุจักปีแล้ว
อายุเท่าไรได้
32
โอ
อายุ
32
้
32 ปีเนาะ
ปีเนาะพี่น้องเนาะ
น้องจอยเพื่อนพี่น้อง
แมน
<laughs> สำหรับลุงจันทร์ก็คือน้องจอยเนาะ
สาวจอย
โดยสำหรับเราก็
อืม
โดย
คือเอื้อยเนาะ
โดย อ่าแต่มาเกี่ยวเขาวหับจ้างบ่หรือว่ามาซอยเขา
มาเกี่ยวข้าวรับจ้าง
เกี่ยวเป็นพ่อหรือว่าเกี่ยวรายวัน
เกี่ยวรายวัน
วันเท่าไหร่
เพิ่นให้วันละ60
เอาลูกน้อยได้ใส่ลูกน้อยก็มานำ
เอามานำ
เวลาลูกอันเกี่ยวเกี่ยวเขาลูกอายุน้ำมันนะ
อืม
มีหมู่แล้วก็ลิ้นไปตามเขาเจ้า
โอ้ดินไปตามโฮม
โอ
ลิ้นไปตาม้ผม
เลย
ไปกู้มือบ่
ไปจ้างก็ไป
โอ้ไปจ้างก็ไป
โอ้ตามมีบอนไปเนาะ
แม่น
คันบ่ได้จ้างเอื้อยเพิ่นก็ไปเนาะ
ไปก็พอได้เงินซื้อนมให้ลูกกิน
เป็นจังไดคือว่าได้ยินข่าวคาวว่าเป็นแม่
ลูกก็ยังกินนมอยู่บ่
กินอยู่
ห้างบ่ โอ
แม่น
้
โอ
มีห้าง
้ เอื้อยเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างเนาะ
ไอ้
สาเหตุเป็นมาได้ไรเนาะจังได้เลิกลากับผัว
คือสาเหตุก็เป็นมาในใดเนาะเอื้อยเนาะ
พวกลิ้นพวกกินนี่แล้ว
โอ
โอ
ยุง้
้
ตะกี้ก็ยุงเทพ
โอ
โดย
เพิ่น้ลิ้นเพิ่นกินแล้วก็แยกทางกัน
อื
โดย
มไล่มีลูกนำกันคนหนึ่งเนาะ
โอ้เอ้ยพี่น้อง
เพิ่นดินเพิ่นเที่ยว
ขึ้นลิ้นได้อันลูกเจ้าได้อายุจักปีขึ้นจากแยกทางกันกับเจ้า
ปี 7 เดือน
โอ
ตอนนี้เด้จ้ะน้องเพิ่นนะ
้
อันนี้ครบ2 ปี 2 ปี
โอ
2 เดือน
้
โดยขึ้นก็ได้ปีหนึ่งเลยเนาะจากกันไปเนาะ
แม่น
ประมาณ5-6 เดือน
ก็ขึ้นกับบ่ได้มาหาเลยบ่เอ่ย
ตะกี้อยู่กรุงเทพแหละอยู่นำกันแหละบ่กุ้มบ่หุ่มแบบบ่พออยู่พอกินน่ะเด้เพิ่นก็ลิ้นก็กินไปสินะ
โอ
โดย
ข้อยก็เลยหอบลูกข้อยนี่มาหาเอื้อย
้ โดยโดยโดย
โดย
มาแล้วเอื้อยก็บ่มีข้อยก็ไปอาศัยเอาอาอยู่
โดย
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานํเพิ่น
โอ้ย อยู่ใช้อานะ
เด้นะอยู่ในหลุมนี่
โอ้ มีนานแถวๆนี้เลยเนาะ
โดย
แม่นแล้วก็มาอาศัยเพิ่นอยู่นำเพิ่น
โอ้เพิ่นก็เอามาใส่ โอ้
เดี๋ยวนี้เอื้อยก็อยู่นำเพิ่นบ่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำ
เฮือนซ่านก็อยู่น้ำอาศัยขึ้นเลยบ่
เฮือนก็ มาอยู่นี่ตอน น้ำเอื้อยนี้เฮือนก็อยู่น้ำเอื้อยน้ำน้อง
โดย
อื
อาศัยนอนอยู่พี่เพิ่นนอนนาแล้วก็มาอยู่พี่
ม พ่อแม่ได้สานะพ่อแม่เจ้า
โดย
พ่อแม่บ่มีตายปะแต่เฮิงแล้ว
โอ้พ่อแม่เสียไปแล้วเนาะ
โดย
เชียไปแล้ว
อืมจะมีแต่เอื้อย
มีแต่เอื้อยจะมาใช้เอื้อยเอื้อยก็บ่พอมี
มี พี่น้องจักคนทั้งเบิดน้อง
ทั้งเบิดก็6-7 คนแต่ว่าแยกกันไปคนละทางเขาก็มีครอบมีครัวเขา
โอ้แม่น
โดย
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 แล้วก็มีวัยรุ่นผู้เดียวในเฮือนนี่ก็บ่มีลูกมีเมียก็ใช้อยู่นำกัน
โอ้ มีลูกมีเมีย โดยโดย
โดย
โดยก็อยู่กันหลายคนเนาะ
เจ้าเป็นคนที่เท่าไหร่เนาะเจ้า
ข้อยเป็นคนที่สอง
อื
โดย
มคนที่สอง
รองจากเอื้อยหั้นแหล้ว
ลงจากเอื้อย
โดย
เอื้อยบ่มีคือกันแล้วก็ ป้ามาใช้เฮ็ดนาน้ำเพิ่นพอได้ข้าวกิน
โอ้
โดย
นั่นแหละ
โดยโดยแต่เฮือนซ่านนี่ก็คือเฮือนจากเฮือนเหงาได้มีว่าเฮือนเหงาเฮือนพ่อเฮือนแม่ก่อนเด้มี
เฮือนพ่อเฮือนแม่ก็มีหลังน้อยๆอันเอื้อยอยู่หั้นแหละ
โอ
ก็อยู่น้ำเอื้อย
กา
้
หลังน้อยๆเลยเนาะ
ยหันก็เฮือนเอื้อยเฮือนน้องเขาบ่อยู่เขาไปกรุง้เทพกรุงไทยแล้วก็อยู่
โอ โดยโดยโดย
โดย
น่ะอยู่ก็อยู่
อื
โอ
ที่เจ้าเอา
้
ม
ผัวนะคนบ้านเดียวกันบ่ผัว
ผัวข้อยหาคนทางปากเชคนทางใต้
โอ้ปากชีเนาะ
โดย
ตะกี้ก็อยู่กรุงเทพไปแล้วอยู่นำกันแล้ว
โดย
โดย
บัดนี้เพิ่นลิ้นเพิ่นกินสารพัดสารเพบ่กุ้มบ่หุ่มครอบครัวเด้
โอ
ขึ้นเด่นไปยิงน้ำบ่
อยู่บ่ได้
้
ขึ้นเจ้าสู้บ่
ลิ้นทุกอย่างลิ้นผู้หญิงผู้หญิงลิ้นยงลิ้น้ยาลิ้นไปเบิด
โอ
โดยนั่นแหละ
อืมการพนง
แล้วข้อยอยู่กรุงเทพ
เฮาก็ฮับ
พนันเนาะ
ใหม่
บ่ได้เนาะ
ค่าห้องค่าห้องบ่มีจ่ายข้อยก็เลย
โอ้
โดย
แบบ อยู่บ่ได้ข้อยเครียด
ไปบ่รอดเนาะ
ลูกก็กินนมนำงานบ่ได้เฮ็ดนะเด้เอาของ
แม่นอยู่
โดย
เช่าเขาชื่อ
แม่นอยู่
ข้อยก็เลยหอบลูกมาตั้งแต่สงกรานต์พู้น
อื
โดย
ก็มาโดนนานเลยเนาะ
มโดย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 
มาเฮิงแล้ว
มาแล้วก็บ่ได้ไปอีกเลย
ก็บ่ได้ไป
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาลูกซั่น
อืม
บ่
สิ
ก็บ่ได้ติดต่อกันเลย
ใจกระดำ
เนาะ
บ่เอ่ย
แห้งเนาะเพิ่นก็เนาะ
โอ้เพิ่นพี่น้องเพิ่นใจดำแฮงได้
ยามข้อยโทรไปเพิ่นก็ หาเงิน มีแต่เปลี่ยนงานบ่ได้เงิน
โอ
โดย
แบบข้อย้ก็อยากขอเงินซื้อนมให้ลูกนี่ก็โทรหาเพิ่นแบบนี้
โอ้ โดย
เพิ่นบ่มีให้แล้วก็ไปรับจ้างรับอ้ายแบบนี้แหละยามเกี่ยวข้าวเองก็เกี่ยวแบบนี้
โดย
โอ
โดย
ยามมีคนจ้างแบบข้าวตัวเองแล้วก็ไปหาเกี่ยวพอได้เงินซื้อนมให้ลูกกิน
้ โดยโดยโดย
โดย
บ่หาลูกบ่ได้กินน่ะเด้
โดยแม่แน่เนาะลูกก็
โดย
พ่อแม่กินหยังก็ได้แม่น
กำลังกินเนาะ
แม่นอยู่
โดย
บัดลูกมันให้มันสิอดได้คือพ่อแม่บ่
แม่นแล้วอด
โดย
ก็แม่นความเอื้อยเพิ่นเนาะ
บ่ได้แล้ว ลูกเนาะ
แม่น
คือหน้าเอื้อยก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวบ่นาที่เห็นนำเพิ่นนะ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วแล้วเขาดอเพิ่นให้ชิบกว่าให้
โอ
โอ
มันบ่
้
เกี่ยว้
หลายเนาะ
ได้สิบกว่าให้เนาะ
แล้วมันบ่หลายแล้วก็เอาไว้ปั่นพ่อหมู่แล้วก็ไปหารับจ้าง
ก็ได้มารับจ้าง
โอ
เล้ย
อืม
รับบายยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็
คือ
โดย
ดเวียกตัวเอง
มีบ่อนใดก็ไปคูบ่อนเนาะ
แม่น
เลย
เจ้าหากันมาเฮ็ดน้ำเพิ่นปีนี้บ่น้ำเอื้อย
อยู่กันไป เฮ็ดปีนี้
โอ้ปีก่อนก็เคยไปเมืองไทยเนาะ
แม่น
อยู่ไทยเนาะ
อยากไปอยู่อยากเฮ็ดนำกันก็เอื้อยกับบ่มีเงินซื้อพอกซื้อปุ๋ยอันนี้
โอ
บ่มีเงิน
้
เลย
ลงทุนคือว่าแหละนำ
อันพี่
ก็ได้เฮ็ดเอาเหือแห้ง
เฮ็ดนา
อันเจ้าเฮ็ดน้ำ
เอาเนาะ
แม่น
ผู้นี้น่ะเอื้อยแท้ๆบ่หรือว่าจังใดพี่น้องกันซื่อๆ
อันนี้หันเพิ่นเป็น น้องพ่อ
โอ
โอ้
เป็
้
อาอาศัยเพิ่นอยู่ที่ว่าที่จ้ะ
นอา แม่นแม่นอาศัยเพิ่
โดย
เพิ่นก็ใจดีให้อยู่นำ
นอยู่เนาะ
เพิ่นก็ใจดีให้อยู่น้ำกินอยู่น้ำเพิ่นแรกค่อยมาค่อยบ่มีข้าวมีน้ำ
อยู่เนาะ
โอ
ก็อาศัย้กินน้ำเพิ่นเฮ็ดเวียกน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้กินให้อยู่หั้นเด้
โดย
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 ก็อาศัยบัดอาศัยน้ำเอื้อยเจ้าของเอื้อยก็บ่มีอ่ะเด้
แม่น โดยเลยก็ซ้ำลูกใหญ่แล้วน้องเนาะ
แม่นทำลูกใหญ่อดไปกว่าว่า
แม่นอยู่ จังใดก็ทั้งทีมงานเราก็เป็นกำลังใจให้น้อง
แม่น
จึงกำลังใจให้เนาะ
เพิ่นเนาะ เพราะว่า
โดยก็ให้เอื้อย
ให้น้องสู้ๆต่อไปเนาะ
เกี่ยวข้าวมื้อนี้ได้ครึ่งมื้อแล้วได้เท่าไรมื้อนี้นะ
30,000
โอ้เครื่องมือบ่เกี่ยว
30,000 กีบเนาะพี่น้อง
เครื่องมือ
มันนี่
กับบ่จุบฮอดนมลูกเนาะ
พอได้ซื้อข้าวต้มขนมเนาะเอื้อย
แม่น
พี่น้องเนาะ
จักแลนมกับแพง
แหละ
นมกับแพง
คือลูกก็ยัง
เพลง
หาเงินผู้เดียวลูกก็ยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
บ่อยากนมเนาะ
กินนมข้นบ่หรือว่าจังใดนม
ไปใส่กับบ่ได้
แน่นะแต่ซอย
โอ้ในแต่ซอย
โดย
โอ้
บ่มีเงินซื้อและ
ทางน้องมันก็กินได้
เพิ่นก็
นมผงมัน
แต่ซอย
นอนเนาะ
แพง
ไปพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
แล้วเฮาก็สิเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็สิถามเอ้ยอันขึ้นว่าขึ้นเปิดพร้อมเปิดใจบ่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
คือเอื้อยสิเปิดใจอยู่บ่
เปิดใจหยังนะ
เปิดใจหาคนคุยเด้เนาะ
ก็เปิดใจแบบหาคนคุยแหละ
<laughs> บ่เอื้อย
ถามเรา
ก็พร้อมเปิดใจเนาะ เปิดใจบ่
ก็พร้อมอยู่เปิดใจ
โอ้
โดย
โอ้ก็เปิดใจ
ความเปิดใจ
ก็หา
อยู่เนาะ
เนาะ
คนคุยคนสั่งมาแปลงเนาะ
มาสร้างมาสานำกัน
มาเบิ่งนี่แหละ
แม่นมาสร้างมาสาเพราะว่าบ่
ทุกข์ยาก
แม่น
มีเสาหลักเลยเนาะเราก็
แม่น
แม่น
อยู่กับลูกสองคน อาศัย
โดย
กับลูกนั่นแหละใช่
พ่ออาศัยแม่ก็บ่มีเด้
บ่มี
พ่อแม่
พ่อแม่เพิ่
ไผแล้ว
ก็บ่มี
เสียแล้วเนาะ
นก็เสียเบิดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
มีบ่อนเพิ่งบ่อนพาสิว่าสิจ้ะ
โดย
โดย
ทางน้องเพิ่นก็เปิดอกเปิดใจให้พี่น้องทาง FC ของเฮาก็คือสิเข้าใจเนาะ
โดย
แม่น
กับประเทศไทยประเทศลาวก็ไล่ว่าล่ะหรือว่าประเทศนอกเดี๋ยวนี้เลือกบ่
ก็บ่เลือก
บ่เลือก
ประเทศอะไรก็ได้เนาะขอให้ฮัก
ประเทศใดก็ได้
เพราะ
จริงใจเนาะ
ขอแต่จริงใจเบิ่ง
แล้วก็ฮักแพงลูกเฮาเนาะ
โดย
แม่น
ขอให้ฮักแพง
ก็ขออย่างเดียวต้องให้ฮับลูกเฮาได้นำเนาะ
แม่น
แม่น
หับลูกได้ก็อยู่ได้แหละหับบ่ได้ก็
น่าสิประมาณนั้นแหละเราก็ได้
จักสิเฮ็ดแนวใดแหละลูกไปกันบ่ได้คือว่าแหละ
ไปกันบ่ได้เนาะ
แม่นคือว่าน้องเพิ่นก็
ลูกก็หักแม่นเนาะ
มีลูกคนหนึ่งเนาะ
มีลูกคนหนึ่ง
แม่น
โดย
ลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะขึ้น
ก็คือว่าแล้ว
โดย
ก็นอน
ก็ต้องรับสิ่งที่เราเป็นได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
คันว่าหาบ่ได้เราก็บ่ไหวแล้วเราก็แบบ
แม่น
เราก็อยู่กับลูกเนาะลูกสองคนเนาะเอื้อย
จักสิถิ่มจั่งใดแหละลูก
แม่นอยู่
ถิ่มบ่ได้แหละ
คันคือว่าพ่อแม่อยู่ก็เอื้อยไปก็เพราะว่าให้ลูกอยู่นำพ่อแม่ก็ยังบ่คือเนาะเอื้อยอันนี้ก็ผู้ให้ลูกอยู่นำก็บ่มีเนาะ
แม่น
สมมติว่าเขาสิถามเมื่อยกันเนาะว่าสมมติว่าผู้เว้าหรือว่าพังใดก็ตามแต่เนาะสมมติว่าเพิ่นอยากไล่ไปอยู่น้ำแบบใดแบบนี้เจ้าก็สิไปน้ำเพิ่นได้อยู่บ่
สิให้
ขึ้นมา
หรือว่าให้ขึ้นมาหามาสู่เจ้าบ่
ขอแบบว่าขอนำพี่น้องอหยังประมาณเนี้ยเนาะ
ก็ มาถามมาหยังกันเลยจังห้วะนี้
โอ
กะดมกันที่ล้างเรื่องนี่เนาะ
ร่วมกันทีหลังเนาะ
ถูกใจถูกคอกันจังว่ากัน
ต้องมาคุยกันก่อน
โดย
เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
เขาว่าให้บ่ได้แบบนี้เนาะ
เว้าให้บ่ได้ตัดสินใจบ่ทันได้แหล้วเนาะ
ก็คือ แม่นอยู่ก็คือให้มา
ก็ยังไม่ได้ดมกันเนาะ
โอ้ลมกันก่อนเนาะ
แม่นยังบ่เห็นกันซ้ำ
แม่นอยู่
เอามาพ่อแม่เพิ่น
มีแต่ว่าให้แต่มาสู่ขอวัด ความเว้าความจาเราบ่เข้าใจกันแบบนี้ก็มีแหละเนาะ
โอ้ย
แม่นอยู่เพราะว่าอันนี้เราก็ต้องคุยกันให้คุยให้รู้เรื่องก่อนเนาะ
ต้องเข้าใจกันทั้งสองท่าสองฝ่ายเนาะ
แม่น
แม่น
ต้อง
ให้เข้าใจกัน
ร่วมกันเข้าใจ
ว่า
เบิดเนาะ
กันเพราะว่าเรื่องความหักมันก็เป็นระหว่างสองคนเนาะพี่น้องเนาะ
น้องเพิ่น
แม่น
โดย
ว่าถ้ารับสภาพแบบลูกเต้าขึ้นได้แต่พี่น้องไอ้ขึ้นก็
แม่น
เข้าข้อกันว่าง่ายๆถ้าเนาะพี่น้องขึ้นกั่
พร้อมเนาะ เพิ่นก็พร้อมที
โดย
บพร้อมที่จะ
สิ
แม่น
รับ
คุยที่หยังนำเนาะ
ช่วงที่บ่มีวิเกี่ยวข้าวไปหาหยังซะน้องจอย
เงียบหมดแดง
เยี่ยมบุแดง
เนี่ยมันแดง
โอ้ก็เฮ็ดเบิ
ว้
ขายเนาะ
ดคุอย่างเนาะเอื้อยเนาะ
เฮ็ดทุก
า
สมมติ
อย่าง
ว่าเจ้าไปขายแล้วไปขายเองก็เอาลูกไปน้ำอีกแน่
เอาไปขายหั่นลางเทื่อก็เลาะขายตามบ้านคันบ่ได้ขายก็ไป้นั่งขายอยู่หั่นเอาลูกไปนำ
โอ โอ้โดย
โอ
ไป้
โดย
โดยโดย
นั่งขายอยู่ทางแคมทางหั่นเด้
ก็ได้ขายอยู่บ่เอื้อย
อืม
ก็ได้ขายอยู่มีรถ
โอ้ก็
โดยโดย
มาถามก็ชื่อก็ขาย
แบบรถเขาเจ้าแวมาเนาะมาซื้อเนาะ
แม่น
โดย
มาถามชื่อก็ขาย ก็มีเขาชื่ออยู่ติแต่บ่ได้ดอกไข่มดแดงก็ได้
โดย
อืม หากไปคู่มือเนาะ
ไปคู่มือ
นอกจากที่บ่ไปแย่หมูแดงก็มีแง่อื่นหาอยู่บ่
คือแล้วข้าวนี่ก็จะตัดอ้อยก็ไปตัดอ้อยเลย
โอ
โอ้เฮ็ด้คุอย่างเนาะ
ได้
หา
อ๋อ
เอื้อยเนาะ
ทุกอย่างคัน
แบบ
โดย
แนวมันได้ฮะ
พอจะมีเงินเนาะให้เพิ่น
ก็
พอ
ได้
ลำหน้า
จะได้เงิน
เงินเนาะ
จ้างก็ไปนะเบิ่ง
มาเลี้ยงครอบครัว ดำนาก็ไปไผจ้างก็ไปลก
อืม
โอ
กาก็ไป
้
ถ้าลูกเจ้าใหญ่กว่านี้ก็
คือบ่มีเลยจักมื้อ
ก็สำบายได้
สิสบายอยู่เนาะ
บ่เอื้อยที่ว่า
นึงเนาะ
สบาย
อยู่พักอยู่แบบนอนอยู่เลยนะ
บ่มีเลย
โอ้ไปคุมื้อเนาะ
อืม
ไปคู่มือ
อืม
โอ้เอื้อยเพิ่นก็
ผัดผักกับบ่มี
คันบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวก็ไปหาขุดจะหล่อจะนายไปนั่งขาย
ให้นมให้ลูกเพิ่นกิน
โอ
แคมทาง
โอ้
้
จิรอกับคุด
เลย
แบบใดก็ขุดแบบใดก็ได้
อืม
เอื้อยเพิ่นก็ผู้ดูผู้มันได้เพิ่นพี่น้อง
ขอให้ลูก ได้กินนะ
แม่นขอให้อยู่รอดเนาะ
ให้อยู่รอดในครอบครัว
ก็คือครอบครัวของเพิ่นก็ขยันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้อง
คันบ่หาก็บ่ได้นะ
แม่น
เพิ่นก็ได้
ก็อยากได้คนมาสั่งมาสาแหละ
ให้ชิบได้เช้าก็เอา
ว่าไป
เนาะพี่
แม่
หา
น้องเนาะ
แม่น
กัน
ก็อยากให้
หาอยู่ในบ้านนี่อย่างนี้หน่อยมันก็บ่พอสิได้เนาะเอื้อยเนาะก็พอได้แต่กินเนาะ
บ่ พอได้แต่กิน
แบบให้แบบหน้าเจ้าเองได้มีบ่น้อง
โอ้ยให้นานตะกาของพ่อของแม่เพิ่นก็บ่ได้ปั้น
โอ้มันบ่หลายบ่
แบบน้ำอ้ายน้องพ่อนี่ก็ยังบ่ทันปั้นให้บ่ฮู้ว่าสิให้น้อยหรือให้หลายหั้นนะ
อืม โดยโดยโดย
โอ
เลย
้
ก็ยังแบบตั้งความหวังบ่ได้สินะ
ก็ยัง แม่นก็ยังบ่ฮู้เนาะ
โอ้แต่ก็บ่กล้าลั่นว่ามีบ่มีเนาะเอื้อยเนาะ
บ่ บ่กล้าบอกอีกว่ามีหรือบ่มีคันสิว่าบ่มีก็คือสิบ่ได้ก็มีนะ
อืม
แม่น
มูลพ่อแต่ว่าเขาบ่ได้แบ่งบ่ได้ปันนั่นเอง
โอ
ยังบ่ได้แบ่งได้ปันกัน้เนาะ
บ่
โดยโดยโดย
กับ
เขาให้เฮ็ดไปก็เฮ็ดไปเอื้อยเอื้อยหั้นเฮ็ดไปซื่อๆแม่น
เฮ็ดกินไก่เฮ็ดกินไปนำกันเนาะ
โอ
เขาให้เฮ็ดกินก็เฮ็ดแต่ว่ายังบ่ได้เป็นชิดเจ้าของนะ
้ โดยโดยโดย
เลย
โอ้โดยโดย
สำว่าอาศัยเพิ่นเฮ็ดสิว่าสิซะ
เลย
โดย
โดย
เพิ่นบ่ทันให้อีหลีรอเพิ่นให้เฮ็ดซื่อๆ เพิ่นบ่ได้บอกว่าแบ่งให้นะ
โอ้แบบ
อืม
ผู้ใดสิเฮ็ดก็ได้อย่างนี้บ่เอื้อย
แม่น
อ๋อ
เขาบ่ได้แบ่งให้ ไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดแบบนี้แต่ว่าบ่มีเงินลงทุนหลายหั้นนะ
โดย
พอได้เฮ็ดไปซำใดซำหนึ่งเอาแบบนี้ลดล้างก็ ยืมเพิ่นมาแบบนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็เอามาใช้สิเด้
โอ้รถก็แบบบ่มีเฮ็ดอีกเลยรถก็บ่มีบ่
อืมโดยโดย
บ่แล้ว
โอ้รถไถนานี่ก็บ่มีเนาะ
บ่มี
ยังบ่มีรถหยังเลยเนาะ
อาศัยเพิ่นยังบ่ทันมีหยัง
ยังบ่มีเนาะ โอ
อืม้ ขอให้มีเฮือนชนอยู่กับดีใจเนาะน้องเนาะ
โอเคแล้วเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าโอเคเนาะ
โอเคแล้ว
โอ้คือเอื้อยเพิ่นก็
อืมก็ยังบ่มีหยังเลยพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นก็บ่
แต่
เอ้ยเฮือน
เฮือน
ได้มีหยัง
ละมื้อก็บ่
ก็บ่มีหยังเฮือน
เลยเนาะ
ได้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ก็บ่มี
มีเฮือนอยู่ก็ยังบ่มีมีแต่
หาเนาะแต่ว่าหาก็
มีของ
เอื้อยเพิ่น
ส้นเนาะ
โดย
ขอโทษเนาะเอ้ยตอนเจ้าอันเอากับผัวเจ้าน่ะได้จักปี
อืม แต่มีครอบครัว
6-7 ปีแล้ว
โอ
แต่ก็ยังบ่ได้ส้ร้างหยังเลยเนาะ
โอ้ยกำลังสิชมสิช่างบัดมีลูก ก็คิดว่าเพิ่นสิเก็บสิช่างคือหมู่คือบ้านคือเมืองเพิ่น
อืม โดย
มีลูกแล้วเพิ่นยังมาลิ้นมากินแบบนี้
เพิ่นบ่เป็นไปไล่ใหม่
เป็น
อืม
ซะเนาะ
ไปเสียรายใหม่ก็บ่พอสิได้พี่ช่างสิ
โดยโดย
อ๋อ
โดย
โดย
ตอนเป็นเช้าไปหาก็ว่าพอได้ก็ได้อยู่ตะกี้ก็เลี้ยงน้องน้องยังน้อยพ่อแม่ตายป่าเด้
โดย
โดยโดยโดย
โดย
โอ้
ก็เว้าไปนำก็ <laughs> น้ำตาก็อยากไหลน้ำเพิ่นเนาะ <laughs> แต่ว่าเราค่อย
โดยเพิ่นก็สุขนั่นเนาะเฮาก็
ทางทีมงานของเราก็สิอดบ่ได้คือกันแน่นี่
บ่ได้เพราะว่าเฮาก็สงสารเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าใส่พ่อแม่แล้วมันตื้นตันนะ
<laughs> โดยโดย
โดยขอโทษเด้อที่ถามให้เจ้าอันตื่นทันก็ขอโทษหลายๆเนาะทีมงานเฮาก็เนาะ
ก็บ่ว่าไผเนาะ โดยโดยโดย โดย โดย
เฮาก็
ก็เอื้อยเพิ่นก็หาคู่มือว่าแม่นว่าคนขานคนหยังก็คนดูคนมันเนาะพี่น้องแต่ผัดหาผัดมันก็หาในบ้านมันก็พอจะสิได้กินเนาะ
แม่น
พอได้กิน
พี่น้องได้
โดย
โดย
กินแต่ละมื้อเนาะเอื้อยเนาะมันบ่พอสิได้
แล้ว แม่น
โดย
แต่ก็หาคู่มื้อมันก็บ่พอสิได้เนาะพี่น้องเนาะ
พอสิได้แล้ว แม่น
มันก็บ่แม่นว่าประชาติไปเฮ็ดงานแนวนั้นแนวนี้
ถามรถน้องว่า
เฮาก็สิมาถามอื้ออันขึ้นเนาะว่าอันขึ้นอันมีอันโทรศัพท์ใช้หรือบ่
บ่มีโทรศัพท์ใช้แล้ว
บ่มี
ก็บ่มีเนาะ
โอ้บ่มีโทรศัพท์เนาะเอื้อย
ตอนนี้ยังบ่มีเนาะ
บ่มีแล้วตอนนี้
อืม
บ่มีเบอร์มีหยังแล้ว
โอ้อยู่ธรรมชาติ
สิโอ้ลมก็ยากแน่แหละบัดนี้เนาะ
อยู่ธรรมชาติอยู่ธรรมดานี่แหละ
อืม
อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเอื้อยก็บ่ได้มี
แม่น
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์เนาะ
สมมติว่าผู้ว่าอยากมาร่วมก็อย่างยากกันหน่อยนึงเนาะ
โอ้ยจะเอาเงินจะได้ซื้อ
อืม
ยากนะแหละ
ยาก
ขึ้นก็เปิดใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหากขึ้นขาดอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยการสื่อสารเนาะพี่น้องเนาะ
โดย แม่นการสื่อสาร
โดย
ก็บ่มีโทรศัพท์
ขาดการสื่อสารนี่ก็ยากเลยเด้อพี่น้อง
ยากแหละ
โดย
ก็สามารถก็บ่ฮู้ว่าเซ็ตแนวใดบาดนี้อันผู้ว่าสนใจก็ได้บาดนี้
แม่น
โดย
<laughs>
ก็สิได้แต่อย่างเดียวคือติดต่อมาทางเฮาก่อนแหล้วเนาะ
<laughs> แม่น
ติดต่อทางเฮา
เพราะว่า
ติดต่อมาทางช่อง
ก่อนก็ได้เพราะว่า
ติดต่อทางเอื้อยก็บ่สามารถติดต่อได้
โดย
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็บ่มี
อยากช่วยเหลืออย่างขึ้นก็ช่วยเหลือไปก่อนกันติดต่อทางช่องพวกเฮาก่อนก็ได้เนาะเขาลุงเนาะเขาน้องพลอยเนาะ
โดย โดย
แม่น
โดย
น้องสวัสดิ์ก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
บ่มีเบอร์ติดต่อ
แม่น
ขึ้น
แล้ว
บ่มีเบอร์
ก็ยังบ่มีโทรศัพท์
เงินซื้อนมให้ลูกกินก็ยังบ่มี
<laughs>
จะเอาเงินใช้ได้ไปซื้อโทรศัพท์
<laughs> โดย
ยากเติบแล้ว
แม่นอยู่
แม่นยากแล้ว
เนาะเอื้อยเนาะ
ว่าจังได้ทีมงานของเรา ก็คุยกับเพิ่นนานกันพอสมควรเนาะ
ก็ได้
โดย
ฮู้เรื่องกันได้เติมเนาะ
โอ
FC เฮาคือสิ้คงสิเข้าใจเลยเนาะก็
แม่น
FC ก็คือเข้าใจแล้วเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่
แม่น
โดย
เพิ่นก็เปิดใจ100%เนาะพี่น้องเนาะ
โดยเปิดใจ 100%ให้
โสดแท้ 100%
เปิด
พี่น้องเอ้
เนาะ
ใจโสดแท้
ยโสด
พี่น้องเนาะ
เพราะว่าถ้าคนใดจริงใจอยากจะจีบอยากจะร่มเพิ่นก็ได้
โสดและมีลูกติด
เพราะว่าเพิ่นหักมีลูกติดเนาะพี่น้องเนาะ
ขอแบบ ขอแค่ฮักในสิ่งที่เอื้อยเพิ่นเป็นได้เนาะเอื้อยเพิ่นก็พร้อมเนาะเอื้อย
โดย แม่น
แม่น
ขอแค่ทำในสิ่งที่เอื้อยเพิ่นเป็นได้เนาะ
เฮาร่วมกันมาก็เฮิงเติบเลยเนาะเฮาก็สิมีน้ำจิตน้ำใจให้พ่อและให้
แม่น แม่น
โดย
ลูกขึ้นซื้อกระต้มขนมนมเนยอะไรพี่น้องเอ้ยสาวาสก็ได้
แม่น ทางน้องเพิ่นก็พาฮุบลูกฮุบเต้ามาเกี่ยวข้าวรับจ้างมื้อนี้เนาะ
เกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะพี่น้องก็มื้อนี้
โดย
ก็ได้เครื่องมือมื้อนี้
ก็ได้ครึ่งมื้อก็ได้ 30,000
เครื่องมือ
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กีบพี่น้องเอ้ย สาวาสก็ได้อีตนสงสารลูกขึ้นเนาะพ่อได้ซื้อขนมอันให้ลูกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสาวาสก็สิมีน้ำจิตน้ำใจนิดๆหน่อยๆก็สิเอา
โดยทาง พ่อน้องพ่อหน้าเนาะก็สิได้มอบให้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยอ่ะเอาไว้ให้น้องซื้อขนมเนาะ
ขอบใจ
ให้น้องได้ซื้อขนม
โดย
ใจ
เด้อ
บ่ก็สิได้มอบให้เพิ่นเนาะ
หลายเด้อ
โดย
โดยเอื้อย
โดย
ขอบใจ
ทาง
เฮาก็สิได้ร่ำลาขึ้นเนาะบัดนี้
ละลาย
แม่นเสได็ลากลับก่อนมื้อนี้เนาะ
เนาะให้ขึ้นนั้นได้เดินทางเมื่อให้ลูกขึ้นได้พักผ่อนเนาะพี่น้อง
โดย
ก็ขอให้
เนาะ
โดย
ก็
เจอเนื้อคู่ที่ดีๆเนาะ
เจอเนื้อคู่ไว้เนาะให้
โดย
เจอไว
คนจริงใจมาหักเนาะ
เจอคนจริงใจเนาะ
ๆโดย
โดย
ก็อยากให้คนจริงใจแหละมาหักเกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่อยากให้ถึกหลอกถึกลวงอีกคือีเก่าเนาะ
แม่น ยังให้ม ผู้รักผู้ใหญ่แบบ
แม่นเพิ่นก็เคยโดน
อันนั้นเนาะ
นั่นมาแล้ว
อยากให้มีผู้รักผู้ใหญ่แบบมาคู่ครองกับเพิ่นเนาะก็คอยซื้อ
แม่น
ก็อยากพ้อคน
ซาวเพิ่นขึ้นเนาะ
แม
ดีๆเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
่น
เพราะว่าเพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากดีเนาะทางน้อง
เพราะว่า
โดย
จอยเพิ่นนี่ก็คือเลือกบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะความทุกข์ความยากนี่มันเกิดมาจากกับเฮาเองเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าทางพ่อทางแม่เพิ่นก็เสียชีวิตไปเนาะก็
โดย
โดย
เหลือแต่น้องนะก็กับครอบครัวไอ้เป็ดพี่ๆน้องๆ
แม่
โดย
แต่น้องเพิ่นก็อยู่กับลูกสองคนแต่ก็ยังบ่มีเฮือนมีหยังอยู่ให้พี่น้องก็มีแต่อาศัยอยู่เนาะ
บ่มีเฮือนคือก็อาศัยอยู่กับเพื่อนกับพี่กับน้องแต่เพื่อนพี่น้องก็บ่ได้ดังใหญ่หรอก
อยู่กับอากับอาประมาณนี้เนาะ
ก็บ่ได้ดังใหญ่เฮือนหลังน้อยเนาะ
โดย
โดย
ก็อยู่กันหลายคนพ่อแม่พี่น้องเลย
ครับ
คนน่ะใช้เพิ่นอยู่
ไปน้องวาดลาเพิ่นก่อนเนาะ
ปาลาขึ้นก็
โดยสบายด
โดยสบายดีเด้อ
สบายด
ี
ี เฮาก็ร่มกับเอื้อยกับน้องกับเอื้อยขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะกับสาวในห้างลูกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสิเข้าใจเนาะ FC เนาะเพราะว่าขึ้นกะ เลิกลากับครอบครัวขึ้นสาเหตุติดเด่นติดกินอะไรพี่น้องเอ้ยกะไปกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะขึ้นก็ได้มีลูกน้อยหนึ่งคน แล้วก็ได้เลิกลากับผัวขึ้นเรียบร้อยแต่ตอนนี้ขึ้นก็เปิดใจเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เปิดใจแต่ว่าก็ยังบ่มีโทรศัพท์ได้พี่น้องเอ้ยการสื่อสารก็ยังยากๆไงน้อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าผู้ว่าคนไหลอยากล่มขึ้นก็ยังยากๆไงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ติดต่อมาท่องสาวาสก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็สาวาสก็ยังจะได้มาถ่ายทำขึ้นอีกอยู่พี่น้องเอ้ยก็ เอ้ยขึ้นก็ ลำบากหาเงินหาคำซื้อนมซื้อจู้ให้ลูกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมันก็ยาก การสิซื้อโทรศัพท์ก็มันก็ก็สิได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เกี่ยวเข่ามานี่ก็ได้เงิน30,000กีบพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เรื่องหลายๆหรอกพี่น้องเอ้ย ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ50 บาทพี่น้องเอ้ย ก็สาวาสก็สิได้ร่ำลาเนาะก่อนสิร่ำสิลาก็ขอขอมกขอบใจ FC สาวาสเด้อที่ติดตามรับชมสาวาสมาเลยตลอดก็ขอให้ FC สาวาสอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะพี่แม่พี่น้องเนาะก็ ให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยก็สาวาสก็สิได้ก้าวลาแหละเนาะพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง